สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการดูกลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการซื้อโฆษณาของ เพจโฆษณานะครับ เมื่อเราเล่น Facebook นะครับ เราจะเจอเพจนะครับ แล้วก็ จะเจอคำว่าได้รับการสนับสนุนแบบนี้นะครับ เราสามารถดูกลุ่มเป้าหมายของเพื่อนๆที่เขายิงโฆษณามาได้นะครับ เราเข้าไปดูตรงนี้ครับทำไมฉันจึงเห็นโฆษณานี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ Facebook ก็จะบอกเราว่าเขาเลือกกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ความสนใจที่เขาเลือกคือมีอะไรบ้างเรากดเข้าไปดูนะครับ คือเพื่อนเราคนนี้เขาเลือกการออกกำลังกายยาผิวพรรณการดูแลสุขภาพใบหน้าสมุนไพรนี่คือกลุ่มเป้าหมายของโพสต์นี้ที่เขาเลือกนะครับ แล้วก็เขาเลือกอะไรอีก เป็นผู้หญิงอายุ 28 ปีขึ้นไป อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่เรียกว่ากลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการซื้อโฆษณานะครับ เพราะว่า โฆษณาตรงนี้เขาต้องการ ยิงโฆษณาให้กับผู้หญิงที่ มีปัญหาเรื่องประจำเดือนนะครับ นี่คือการดูกลุ่มเป้าหมายของเพื่อนๆที่เขายิงโฆษณาเข้ามานะครับ เป็นการเรียนรู้นะครับ เราก็เลื่อน Facebook ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 3-4 โพสต์เราจะเจอโฆษณามา 1 โฆษณา แบบนี้ก็คือโฆษณานะครับ เราทำโฆษณาเกี่ยวกับอาหารเสริมสมุนไพรนะครับ เราก็ต้องดู เพื่อนๆเราที่เขาโฆษณาเกี่ยวกับอาหารเสริมสมุนไพรเจอแล้วใช่ไหมครับ ได้รับการสนับสนุน ดูว่าเขาขายได้ไหม ให้เราดูที่ตรงนี้ครับ เช็คก่อนก็ได้ ความคิดเห็นครับ ถ้าเราคลิกตรงความคิดเห็นแล้วมีการถามว่าสนใจ มีคอมเมนต์ว่าสนใจ มีคอมเมนต์ว่า สนใจสั่งซื้อพวกนี้เยอะๆนะครับ แสดงว่ากลุ่มเป้าหมายที่เพื่อนๆของเราเนี่ยเขาเลือกเนี่ยมันใช้ได้นะครับ เราเข้าไปดูครับตรงจุดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับทำไมฉันจึงเห็นโฆษณานี้นะครับ เข้ามาแล้วเราก็จะเห็นว่าเพื่อนเราคนนี้เขาเลือกอะไรนะครับ เขาเลือกการย่อยอาหารและ กรดกระเพาะ ถ้าเราทำโฆษณาอาหารเสริมที่เกี่ยวกับกรดไหลย้อนกรดกระเพาะเราก็เลือกกลุ่มเป้าหมาย2ตัวนี้ได้ เพราะว่าเพื่อนเราเขาเลือกแล้วมันได้ผลนะครับ แล้วก็เป็นคนที่อายุ 24 ปีขึ้นไปอยู่ในประเทศไทยเห็นไหมครับ นี่คือการดูกลุ่มเป้าหมายของเพื่อนๆที่เขาทำโฆษณาเหมือนกันกับเรานะครับ ถ้าเราอยากขายได้เราก็ต้องขยันดูนะครับ เราก็เล่น Facebook เราก็ดูนะครับ เนี่ยมาเจออีกแล้วเห็นไหมครับ สมุนไพรที่เกี่ยวกับกรดไหลย้อน ถ้าเราขายตัวเดียวกันเราเข้าไปดูครับ เข้าไปดูทำไมฉันจึงเห็นโฆษณานี้นะครับ ให้เราเรียนรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนเราคนนี้เขาเลือกคนที่พูดภาษาไทยได้ อายุ 25 ปีขึ้นไป อาศัยในประเทศไทย อันนี้เขาเลือกไม่เยอะนะครับ กลุ่มเป้าหมาย เราก็สังเกตว่าอันนี้เขาโปรโมทเพจนะครับ ไม่มีการ กดสนใจ ไม่มีคอมเมนต์สนใจเลย แสดงว่าเขาแค่ต้องการโปรโมทหน้าเพจนะครับ ไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆเจออีกแล้วครับ เพื่อนๆเราที่เขาทำโฆษณาได้รับการสนับสนุนแบบนี้ เราเข้าไปดูครับว่าเขาเลือกกลุ่มเป้าหมายอะไร เราเข้าไปดูแบบนี้นะครับ เป็นการเรียนรู้นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเขาก็จะเลือกตรงนี้ครับยาสมุนไพรกดกระเพาะทางเดินอาหาร กดกระเพาะหลอดอาหารพวกนี้ให้เราจดหรือว่าบันทึกไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อเอาไปซื้อโฆษณานะครับให้เราดูก่อนนะว่า โพสต์นั้นเนี่ยมีคอมเมนต์ถามซื้อเยอะไหมถ้ามีคอมเมนต์ถามซื้อเยอะแสดงว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราดูตัวอย่างจากเพื่อนเนี่ยมันได้ผลนะครับโอเคเราเลื่อนดูไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับแล้วเราจะรู้ว่าการเลือกกลุ่มเป้าหมายในการซื้อโฆษณาไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับแค่นี้เราก็สามารถทำรูปภาพทำโฆษณาเหมือนกับเพื่อนๆที่เขาขายได้ขายดีนะครับแค่นี้ครับเคล็ดลับคลิปนี้สวัสดีครับ